คันเบ็ด วงในไกด์ แตกหรือหลุดแบบนี้ ไม่ต้องเปลี่ยนไกด์นะครับ มีวิธีเปลี่ยนเฉพาะข้างใน เดี๋ยวจะสอนวันนี้ โอเคครับมาเริ่มกันเลยครับผมสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับสำหรับตัวนี้เราไม่ต้องเปลี่ยนไกด์นะครับ ถ้าไกด์มันไม่แตกไม่หักนะครับ ตัวนี้เราไม่ต้องไปเปลี่ยนไกด์นะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือ 1 ตัววงในครับ ขนาด ต้องเท่ากับ วงในที่มัน หายไปนะครับตัวเช่นตัวอย่างตัวนี้นะครับ ขนาดตัวนี้ วัดแล้วนะครับอยู่ที่ 30มิลลิเมตรนะครับ เราก็เตรียมวงในขนาด 30 นะครับ ตัวนี้สามารถหาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปได้เลยครับ แล้วก็อันที่ 2 ก็คือตะไบ นะครับ โอเค มาถึงขั้นตอนแรกกันก่อนเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะมาใส่ นะครับ ทีนี้เนี่ย บางไกด์นะครับ มันจะแน่นๆติดแบบนี้ นะครับ นี่เราก็ใช้ตะไบนะครับ ฝน ตรงเนี้ยนะครับ ตรงขอบร่องเนี้ยนะครับ รอบๆเลย ค่อยฝนแล้วก็ค่อยลองใส่นะครับ ฝนเสร็จเนี่ย นะครับอย่างเงี้ย แล้วก็ลองใส่ ดูนะครับ อย่าให้มันหลวมนะครับ ต้องใส่ให้มันพอดีแน่นนิดนึงดีนะครับ หลังจากตะไบได้ที่แล้วนะครับ แล้วก็ใส่ให้พอดีร่อง มันก็จะได้แบบนี้นะครับผม เนี่ยฮะ เห็นไหมครับ เราก็วางให้มันอยู่กลางๆไกด์เลยครับ นี่นะครับ เห็นไหมเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนไกด์แล้วครับสามารถทำให้ตัวเองได้นะครับ แล้วก็เราก็หยอดกาวร้อนหรือใช้น้ำยาเคลือบคันเคลือบได้เลยนะครับ โอเคถ้า คลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วย ขอบคุณครับ